ส่องเพชรค่ะส่องเพชรนี่ก็นิดนึงนิดนึงนะคะ
อ่ะ
เราต้องตามกระแสนิดนึงนี่ค่ะ เพชรเม็ดนี้ค่ะโอเวอร์ค่ะ เพชรรูปไข่ค่ะสิบสองกะรัตเราก็คงรู้อยู่แล้ว สิบสองกะรัตนี่มีความหมายว่า
สิบสองปีแห่งการคบกัน
สิบสองปีที่เราคบกัน
ถ้าดิฉันแต่ง
ที่เรารัก
<laughs> อย่านี่ขนลุก ถ้ามีคนมาขอดิฉันแต่งงานดิฉันได้หกกะรัตค่ะ
เหรอเพราะอะไร
หกวัน หกวันแต่งเลย อายุเยอะหกวันแต่งเลย
หกวันเอาเม็ดก๋วยจี้ไปแล้วค่ะ
หกวัน
นี่นี่นะเพชรเม็ดนี้เนี่ยสิบสองกะรัตเม็ดนี้เนี่ยดิฉันไปสืบมาแล้วค่ะ แต่คนที่ร้านคนที่เขาแบบไปร้านเพชรทั่วประเทศไทยไปสืบมาแล้ว ราคาประมาณ สามสิบ ล้านบวกบวกค่ะ
แล้วจะบอกว่าดีไซเนอร์แล้วก็
อืม
คนที่หาเพชรเนี่ยนะคะ ชื่อโอริเวคเลอร์
อืม
คนนี้เนี่ยนะคะเป็นเออเป็นเขาเรียกว่าทำครอบครัวเขาเนี่ยเป็นคนทำร้านเพชรเนี่ยเก่าแก่เลยอะคือสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
อืม
แต่ว่าพอพอพอมาถึงรุ่นนี้เนี่ยนะคะ ก็มีเซเลบหลายหลากว่าทุกคนจะต้องเหมือนกับว่าทุกคนจะต้องมาซื้อเพชรกับเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคุณณเดชน์นี่ก็น่าจะศึกษามาพอสมควร แล้วก็อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับญาญ่าโอ๊ยฟังเลยฉัน
นี่ไงเขาก็เดินทางไปนี่
พูดไปฉันก็อิจฉา แล้วก็
คุณเวกเลอร์ใช่ไหมชื่อเขาเลยเวกเลอร์
ใช่ชื่อเบเกอร์แล้วก็คนที่เขาได้ทำเพชรนะคะเออใครรู้จักแรปเปอร์ชาว
อ่า
Canadian ชื่อเดรก เดรกดังมากคนนี้เขาก็วันวันเกิดเขาก็ได้สั่งเพชรจากคุณเวกเลอร์เนี่ยนะเป็นรูปหัวใจนี่
อืม อ๋อ โอ
วง้นี้เนี่ยนะคะเป็นเพชรรูป heart shape นะ
อืม
มูลค่าประมาณหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐคือสามสิบเจ็ด
ก็ประมาณสามสิบ
ล้านใช่
สามสิบเจ็ดล้านบาทประมาณนั้นแหละอ่า
คิดดูสิ แล้วน้องญาญ่าก็ได้อ่ะ ได้แบบ ไล่ๆมูลค่าแบบ
ยาย่าเขาเพิ่งอายุสามสิบไง
สูสีอ่ะ
เขาถึงได้อ่ะของคุณเนี่ย ได้ไหม
อ๋อ ดิฉันขอ
มันเกินไปหลายปีนะ
ดิฉันขอฝาน้ำสิงก็พอ
<laughs> นี่เลยค่ะน้ำดื่มแบไต๋ค่ะโอ
ไม่ได้เล็กไปใส่นิ้วก้อย
้จุ
ดิฉันขอฝาอะไรอะไรก็ได้ค่ะ
มีประโยชน์ค่ะมีประโยชน์ค่ะอ่ะอันนี้ก็แสดงความยินดีกับเขาเพราะว่าถือว่าเป็นคู่ที่น่ารัก
ใช่แล้ว ก็เป็นการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ
เออ ก็รู้สึกว่าคนก็จะแสดงความยินดีกันเยอะด้วย